บทสรุปแดงเดือด รวมสถิติที่น่าสนใจของเกมแดงเดือดครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับนะครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสุดสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ครับเมื่อลิเวอร์พูลครับเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งผลการแข่งขันนะครับทุกคนก็น่าจะทราบเป็นที่เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลครับปราชัยเป็นเกมที่สี่ติดต่อกันในทุกรายการหลังจากครับพ่ายให้กับปีศาจแดงไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนั่นเองครับซึ่งในเกมนี้ครับเป็นฝั่งผู้มาเยือนอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่สองจากไบรอันเอ็มเบโมนะครับสร้างความช็อกให้กับเจ้าบ้านอย่างรวดเร็วครับก่อนที่นาทีที่เจ็ดสิบแปดครับจะเป็นโคดี้กักโปครับที่แอบจุดประกายความหวังให้กับเจ้าบ้านตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอย่างไรก็ดีครับก่อนหมดเวลาหกนาทีแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับผู้เป็นฮีโร่ของเกมนี้ครับ ขึ้นมานะครับเติมนะครับโหม่งนะครับตุงตาข่ายพาทีมเยือนครับขึ้นนำอีกครั้งด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งก่อนที่จะจบเกมไปด้วยสกอร์นี้ครับซึ่งหลังจากจบเกมดังกล่าวนะครับก็มีมากมายสถิติที่น่าสนใจครับอย่างแรกก็คือเป็นครั้งแรกครับที่รูเบนอาโมริมครับผู้จัดการทีมของปีศาจแดงนั้นคุมทีมชนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นสองเกมติดต่อกันในการทำหน้าที่มากกว่าสามสิบห้าเกมของเขานะครับและเป็นครั้งแรกที่แมนยูสามารถบุกมาคว้าชัยในรังแอนฟิลด์ได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับโดยหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีกุนซือคนไหนครับที่สามารถพาทีมนะครับบุกมาคว้าชัยได้เลยและเป็นเกมนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ตลอดครับสามเกมหลังหลังจากเสียประตูก่อนแล้วก็ตามตีเสมอแล้วก็เสียประตูนะครับแล้วก็เป็นผลแพ้เช่นเดียวกันมาสามเกมติดต่อกันนั่นเองครับซึ่งหลังจากจบเกมครับกุนซือของฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เนอร์สล็อตนะครับก็ออกมาแถลงว่าไม่มีข้อแก้ตัวใดๆครับเป็นปีศาจแดงที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลนะครับออกมายอมรับว่านะครับพวกเขาเนี่ยเจองานยากครับที่จะต้องเจอกับนะครับเกมที่ต้องเน้นรับลึกนะครับแล้วก็ถูกบอลยาวเนี่ยเล่นงานนะครับเรียกได้ว่าสุดท้ายครับพร้อมกับกระตุ้นลูกทีมนะครับให้รักษาความเชื่อมั่นต่อไปซึ่งอาร์เนอร์สล็อตครับพาทีมเนี่ยพ่ายเป็นเกมที่สี่ติดต่อกันแล้วสร้างสถิตินะครับหลังจากพวกเขาเนี่ยแพ้สี่เกมติดนะครับครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบสี่ นั่นเองครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกุนซืออย่างรูเบนอาโมริมนะครับก็ให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมว่าจะไม่เหลิงนะครับแม้ว่าจะชนะเกมแดงเดือดสุดยิ่งใหญ่ก็ตามนะครับโดยรูเบนอาโมริมครับผู้จัดการทีมของปีศาจแดงนะครับยืนยันว่าโฟกัสเกมต่อไปนะครับที่จะเจอกับไบรตันแม้ว่าจะพึ่งพาทีมเนี่ยบุกคว่ำลิเวอร์พูลคาบ้านก็ตามครับโดยรูเบนอาโมริมนะครับเรียกได้ว่าให้ความสำคัญครับกับเกมที่ผ่านมาอย่างมากและบอกว่ามันมีความหมายนะครับแต่อย่างไรก็ตามเจ้าตัวเนี่ยยังคงมุ่งมั่นพัฒนาปีศาจแดงนะครับเพื่อเตรียมที่จะคว้าชัยเป็นเกมที่สามติดต่อกันนั่นเองครับและสุดท้ายครับกับฮีโร่แล้วก็ Man of the Match ของเกมนี้ครับอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ ที่มีโอกาสนะครับในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริง โดยกุนซืออย่างรูเบนอาโมริมนะครับกล่าวว่าผมคาดเอาไว้แล้วครับว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเราดูกันเกมต่อเกมผมรู้ว่าลูกเซตพีซเนี่ยมีความสำคัญและแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็มีประสบการณ์ที่จะช่วยทีมได้นั่นเองครับและนอกจากนะครับเป็นฮีโร่ทำประตูชัยในช่วงท้ายเกมนะครับช่วยให้ปีศาจแดงเนี่ยสามารถบุกมาชนะลิเวอร์พูลคาบ้านด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งได้แล้วครับเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในเกมรับหยุดนะครับเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยได้อย่างอยู่หมัดไม่แปลกใจเลยครับที่เจ้าตัวนั้นจะสามารถคว้ารางวัล Man of the Match ไปครองได้นั่นเองครับและนี่เองครับก็คือสถิติและก็บทสรุปครับที่น่าสนใจของเกมแดงเดือดนะครับประจำอ่ะฤดูกาลนี้เกมแรกครับแล้วก็เป็นฝั่งปีศาจแดงที่ได้เฮไปก่อนนั่นเองครับส่วนลิเวอร์พูลครับก็เอาใจช่วยนะครับให้สามารถกลับมานะครับเข้าสู่ฟอร์มอันยอดเยี่ยมได้อีกครั้งก็แล้วกันครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง MIDLANE FOOTBALL Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สีวาเกนครับผม